รถเข้าใหม่รอปรับสภาพมาอีกแล้ว คันนี้ Toyota ALTIS 1.8 E Sport ปี 2016.17 Minor Change มาเรียบร้อยแล้ว ราคาขาย 410,000 บาทผ่อน 7,000 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียวจบ คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันพร้อมลงล้อแม็ก ข้างในเปลี่ยนจอ Android มาให้ขนาด 10 นิ้ว สนใจอยากดูรายละเอียดคันนี้ติดตามชมให้จบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะพบกันกับเซลล์หน่วยอีกเช่นเคยค่ะ ที่นี่ที่เดิมนะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานครนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากได้รถมือ 2 สภาพสวยๆ คัดเกรด A นะคะ มาใช้งานสักหนึ่งคันนะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะคลิกลิงก์นะคะ เพื่อที่จะติดต่อคุยกับแอดมินได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เรียกได้ว่าบอกเลยเป็นตัว rare item เช่นกันนะคะ กับคันที่อยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ เป็นตัว Toyota ALTIS 1.8 S Sport ปี 2016.17 คันนี้ Minor Change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของราคาตั้งขายนะคะ อยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ได้ rate ดอกเบี้ยของปี 2017 ได้ยอดปี 2017 ไปเลยนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 บาทนะคะ รายได้ 15,000 ออกคนเดียวจบได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวรถกันนะ คันนี้ลูกค้าขาจะได้เป็นสีขาว อันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรน้องเลยนะ สภาพมาสวยๆแบบนี้เลย มาดูกันที่ไฟด้านหน้าก่อน คันนี้มัน minor change มาแล้วได้เป็นกระจังหน้า 2 เส้นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ โคมไฟด้านหน้าค่ะ จะได้เป็นโคมไฟแบบ projector lens พร้อมไฟ daytime นะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ตัวโคมไฟติดเหลืองหน่อยนะ เดี๋ยวเราขัดให้นะคะลูกค้าขาพวกริ้วลงริ้วรอยเดี๋ยวเราจัดการให้ เพราะรถมันเพิ่งเข้าใหม่นะ ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ช่องลมเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกันกับสีขาวนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะมีมาให้รอบคันจากโรงงานเลยนะ คันนี้นะเจ้าของเดิมนะคะเขาแต่งหล่อมาให้เรียบร้อยนะ จัดแม็กมาให้เลยนะคะ จัดแม็กมาให้เรียบร้อยพร้อมที่ครอบเบรกสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ สภาพสวยมากๆ ช่วงล่างนะไหนส่องช่วงล่างสักนิดหนึ่งไม่มีสนิมนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ ตัวรถรับประกันค่ะลูกค้าของเรานะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวเครื่องกับสีกอไม้ไม่มีแน่นอน และคันนี้ที่สำคัญไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะ ลูกค้าขารถบ้านนะคันนี้อ่ะในส่วนของ ด้านข้างนะคะ ก็จะติดเป็นในเรื่องของโลโก้นะคะ ตัวเครื่อง Duo VVTi นะ ติดมาสองข้างเลยนะ ด้านข้างนี้ก็จะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะ พร้อมกับตัวมือจับนะคะ จะได้เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถ มีโครเมียมนะคะ ติดมาข้างๆแบบนี้พร้อม เจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ไอตัวกันรอยนะ เป็นลาย Kevlar แบบนี้ด้วยนะ สภาพก็สวยๆเลยนะแถมไปให้ด้วยเลย ในส่วนของตัวหูช้างก็ได้เป็นสีขาวพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาข้างกระจกแบบนี้ เส้นโครเมียมขอบล่างนะคะ ด้านบนติดคิ้วมาให้เรียบร้อย ติดฟิล์มมาให้พร้อมเลยอ่ะภายในนะคันนี้คุมโทนสีดำไปเลยทั้งคันนะคะโอ้ยเจ้าของเดิมเขาแถมตัวพรมมาให้ด้วยนะพรมเป็นพรมลาย diamond cut สีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดภายในอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูในเรื่องของโครงสร้างก่อน ฝาประตูด้านซ้ายหัวน็อตต่างๆนะลูกค้าขารับประกันเลยคันนี้ทางจัดซื้อเราได้คัดรถเข้ามาเรียบร้อยนะคะ รับประกันตัวรถหัวลงหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ สภาพสีนะคะ เดี๋ยวเรามีการไปขัดสีให้อีกทีหนึ่งนะ ขัดสีฉวีวรรณน้องนะ ให้ผิวพรรณดูผ่องใสกว่านี้หน่อยนะคะอ่ะ แผงประตูฝั่งซ้ายนะคะ ไล่ดูนะคะ ทีละตำแหน่งเลยนะ ให้ทางช่างภาพของเราไล่ให้ดูนะ เปรียบเสมือนลูกค้าได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ ให้ดูหัวน็อตซูมให้ดูทีละตัวแบบนี้เลยนะคะ รับประกันตัวรถอีกเช่นกันนะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็ติดตั้งเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะคะ พร้อมกับตัวไฟเบรกนะดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวโคมไฟ ชุดโคมไฟเป็นชุดโคมไฟเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยแตกร้าวค่ะนะ เดี๋ยวเราขัดให้นะคะ มีริ้วรอยนิดหน่อยเดี๋ยวเราขัดให้นะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะ เจ้าของเดิมติดมาให้ เพราะว่าปกติแล้วรุ่นของมันเนี่ยคันนี้สเปคของเขาจะไม่มีกล้องนะคะ คิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียม ไฟด้านขวานะคะ ก็เดี๋ยวไปขัดจัดการให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มีโลโก้นะคะ 1.8S นะคะ เป็นตัว S Sport นะคันนี้อ่ะด้านล่างนะคะ ตกแต่งนะเป็นในเรื่องของกันชนท้ายเนี่ยเป็นลาย Kevlar นะ สวยๆเลยจากโรงงานนะ แล้วก็ท่อ อันนี้เจ้าของเดิมนะเขาใส่เป็นท่อหลอกมาให้เนาะเป็นท่อแต่งนะ แต่ว่าตัวเสียงท่อไม่ได้ดังมากนะคะคันนี้ เสียงท่อก็ปกตินะคะ นุ่มๆเลย มา ในเรื่องของโครงสร้างนะ ฝากระโปรงด้านหลังนะ โครงสร้างก็ให้ซูมให้ดูหัวน็อตแล้วกันนะคะลูกค้าขาโคมไฟชุดโคมไฟเดิมนะ นี่ ฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมอยู่นะคะ ไล่ให้ดูทีละตำแหน่งเลยนะ ตัวสีก็เนียนๆสวยๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะรางลงรางน้ำเห็นชัดเจนนะ นี่ ด้านท้ายนะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจากด้านท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็โอ้ยคันนี้ได้เป็นในเรื่องของถาดรองยางมาให้ด้วยนะ เราก็ใส่ไปให้แบบนี้เลยเผื่อคนใช้รถนะ เป็นพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ไปจ่ายตลาดนะ เวลาที่เราซื้อของแล้วแบบมีน้ำรั่วออกมาอย่างเงี้ยแล้วไปใส่ท้ายมันจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ แถมไม่ให้เลย อ่ะ ล้ออะไหล่นะคะคันนี้ได้ล้ออะไหล่ที่เป็นล้อแม็กไปด้วยเลยนะล้ออะไหล่มันได้ยางตัว สำรองเนี่ยเป็นยางมิชลินนะคะแล้วก็ในเรื่องของเครื่องมือแม่แรงนะคะก็มีให้ครบเรียบร้อยอุปกรณ์ครบถ้วน ไม่มีสนิมนะคะแล้วก็ตัวพวกจุดเม็ดอาร์คตัวซีลยางมะพร้าวนะเหลืองเหลืองแอมแบบนี้เลยจากโรงงานนะไม่มีรอยปุรอยปะใดๆนะคะคันนี้ก็สภาพสวยใช้งานดีนะคะสมรรถนะก็ดีและที่สำคัญแต่งหล่อมาให้ขนาดนี้แล้วนะไม่ต้องมาทำอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดู ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะกุญแจเนี่ย จะได้เป็นกุญแจ keyless แบบนี้ไปแล้วนะเพราะคันนี้มัน minor change มาแล้วนะคะภายในคุมโทนสีดำเท่มากเลยนะนี่ตัวเบาะเป็นเบาะหนัง แล้วก็เป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะคะสภาพเบาะดูดิสวยมากเลยอิ่มฟูฟูฟ่องเลยนะคะลูกค้าค่ะไม่มีรอยฉีกขาดนะนี่
อ่าใช่ครับ บักเมียง เมียงถ่ายคลิป
แล้วก็ในส่วนของบริเวณคอนโซลนะคะก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยคันนี้ได้แอร์แบ็กไปด้วยกัน7ใบไหม ได้7ใบเลยนะคะเป็น ขออภัยขอเข้าไปนั่งนิดนึงนะร้อนมากใช่อะไรหาเรื่องสตาร์ทรถ <laughs> ขอเปิดแอร์หน่อยดูว่าคันนี้แอร์ฉ่ำไหมนะ นี่ เป็นแอร์ออโต้ด้วยมาเริ่มกันที่ตรงนี้เลยนะพวงมาลัยค่ะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ตัวพวงมาลัยเนี่ยมันมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะตามการใช้งานแต่ว่าเดี๋ยวทางเราเนี่ยปรับสภาพให้ลูกค้านะคะให้พร้อมใช้งานที่สุดเลยนะแล้วก็ ตัวเลขไมล์คันนี้นะจะอยู่ที่ 116,695 กิโลเท่านั้นนะคะไมล์เดิมแท้แน่นอนเรารับประกันไม่มีการกอไมล์ในส่วนของหน้าจอเจ้าของเดิมนะเขาติดจอ Android มาให้ขนาด 10 นิ้วด้วยกันนะคะจอกว้างมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยนะคะมีปลั๊กไฟ 120 โวลต์แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ CVT 7 speed ขั้นบันไดเขาก็ไปตกแต่งเป็นในเรื่องของลาย Kevlar นะเป็นตัว GR ตรงนี้นะคะหัวเกียร์ไม่มีถลอกนะสภาพสวยมากๆเลยนะมือเบรกก็เป็นแบบก้านยกขึ้นไปแบบนี้นะ ที่บังแดดนะคะนี่ตรงนี้นิดหน่อยนะไฟมันหลุดลงมาเดี๋ยวเราจัดการให้นะอย่างที่บอกว่ารถมันเพิ่งเข้านะคะอันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้าจริงๆยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูในเรื่องของห้องเครื่องกันละกันเนาะ อ่ะ คันนี้มันเป็นปี 16.17 นะคะเป็นเครื่อง 1,800 เนาะ หนูเล็กเปิดแอร์ไว้เนาะแล้วก็สตาร์ทรถไว้ด้วยให้ลูกค้าฟังเสียงกันหน่อย มา ห้องเครื่องนะคะ เป็นเครื่อง 1,800 Duo VVTi 4 สูบนะ เรียงแถวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวฝาครอบเครื่องก็อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์ไม่มีแตกหักนะคะ ตัวเครื่องถือว่าเดินนิ่งเรียบสนิทนะ นี่ไม่มีสะดุดเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดเลย สภาพเดินนิ่งๆมากเลยอะดูดิสตาร์ทแล้วขนาดเปิดแอร์เนี่ยยังนิ่งขนาดนี้ ตัวแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะคะ น่าจะแบตเก่าแล้วแหละนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ในเรื่องของโครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตแก้มขวานะคะ รอยหมุนรอยไขน้อยมากนะลูกค้า ตัวรถต้องเรียนแจ้งก่อนนะว่าเราต้องมีการเก็บรายละเอียดของสีมาบ้างเพื่อความสวยงามแต่รับประกันไม่มีอุบัติเหตุจากการชนหนักนะคะ มันมีริ้วรอยบ้าง ตัวสติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ นี่แผ่นกันความร้อนก็ยังใหม่นะ ยังใช้งานได้ยาวๆเลย ตัวปั๊มโตโยต้านะคันนี้เดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะ ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตแก้มซ้ายนะคะ นี่ หรือจะเป็นไอหัวน็อตฝากระโปรงซ้าย อันนี้เป็นหัวน็อตแก้มซ้ายนะคะ ดูขาโคมไฟ ไม่มีแตกหักนะ คันหน้าเดิมนะคะ คันนี้คันหน้าเดิมอยู่นะ รับประกันเลย ไม่มีการชนจากด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะคะ สภาพอันนี้ก็สวยๆเดิมๆมาเลยนะอ่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ เป็นตัว 1.8 S Sport ปี 2016.17 เลขไมล์100,000นะคะแสนกับอีก 10,000 โลนะคะ ราคา 410,000 บาทนะ มาพร้อมกับงวดผ่อนอยู่ที่ 7,000 นะคะ ดอกเบี้ยได้รับเรทเริ่มต้นนะอยู่ที่ 2.79 ตลอดอายุสัญญาเลยนะ ถ้าลูกค้าเริ่มต้นผ่อนที่ 4 ปีนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพขอให้อาชีพของลูกค้านะ มีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือว่าจะคลิกลิงก์นะคะ เข้ามาคุยกับทางเจ้าหน้าที่แอดมินได้เลยนะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ จะมีรถอะไรที่เข้าใหม่มาแนะนำกันอีกนะคะ ไว้ติดตามชม สวัสดีค่ะ